บ้าน 60 ล้านเจ เจตริน พาลูกติดเข้าอยู่กินกับภรรยาใหม่ค่ะ ต้องบอกว่าเลิกนางงามพาลูกติดเข้าอยู่กินกับภรรยาเปิดบ้าน 60 ล้านของเจ ใหญ่กว่ารีสอร์ทสร้างแยกอยู่กันคนละหลังค่ะ ต้องบอกว่าลูกสาวก่อนหน้าก็คือมีหนึ่งคนนะคะคือน้องเจด้าค่ะ ในช่วงก่อนแต่งงานกับปิ่นนั้น ปิ่นเองก็ใจกว้างบวกกับความยุติธรรมในใจตัวเองเนี่ยสามารถยอมรับในอดีตของฝ่ายชายได้ เห็นได้ว่ากระทั่งเจและปิ่นครองรักกันมานาน 16 ปี มีลูกชายสุดฮอตให้สาวน้อยสาวใหญ่นั้นสมัครเป็นแฟนคลับเพียบค่ะ ปัจจุบันหนุ่มเจเองแต่งงานกับปิ่นเกตมณีเองเนี่ยรวมแล้วมีบุตรด้วยกัน 3 คนค่ะ คือน้องเจ้านาย น้องเจ้าขุน และน้องเจ้าสมุทร ซึ่งหนุ่มเจเองก็ยังมีลูกสาวนอกสมรสอีก1คนนะคะที่เกิดกับจีน่าจิดาภา ณ ลำเลียง เป็นอดีตรองอันดับ1นางสาวไทยปี 2535 ค่ะ เจด้านั้นก็ต้องบอกว่ามีผลงานในประเทศ นอกจากการถ่ายแบบนิตยสารเจด้ายังเคยชิมลางละครในเรื่องศีลห้า คนกล้า ท้าอาธรรม และเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงค่ายโพลิพัทเป็นเรียบร้อย แถมยังเคยร่วมเต้นเท้าไฟกับคุณพ่อและน้องๆในคอนเสิร์ต 20 ปี เจ เจตริน ซึ่งบ้านหลังนี้เองพ่อเจก็ทุ่มทุนสร้างมากกว่า 60 ล้านค่ะ ใช้เวลาหลายต่อหลายปี กว่าจะสร้างสำเร็จ ซึ่งทุกมุมของในบ้านนั้นก็เกิดจากความฝันที่เก็บเกี่ยวในการไปสถานที่ต่างๆหลายที่ จนนำมาสร้างเป็นบ้านของตัวเองในสไตล์รีสอร์ท โดยภายในบริเวณนั้นก็มีทั้งฟิตเนส สระว่ายน้ำ รวมไปถึงสถานที่ทำกิจกรรมนอกบ้าน แม้ต้องบอกว่าเป็นบ้านที่มีทุกอย่างครบจริงๆค่ะ อย่างสนามไดกอล์ฟเล็กๆเอง สนามบาสที่มีไว้ให้ลูกชายทั้ง3ทำกิจกรรมร่วมกัน ส่วนห้องนอนก็จะมี4ห้องแยกเป็นห้องนอนลูกๆ ทั้ง3คนเนี่ยก็คนละห้องและห้องของพ่อกับแม่อยู่ตรงกลาง ให้คอยสอดส่องดูแลทุกคนในบ้าน เจเล่าว่าทุกคนในบ้านเนี่ยจะปลอดภัยมาก เพราะตนเองติด CCTV ไว้ทุกมุมเลย ก่อนนอนก็จะนอนดูกล้องเพื่อสำรวจความเรียบร้อย มีห้องฟิตเนสแบบครบวงจร มีห้องนั่งเล่น ไว้เป็นที่รวมกันของทุกคนในบ้าน ส่วนสระว่ายน้ำนั้นสวยราวกับรีสอร์ทค่ะ เจเองยังเผยว่าที่มาของสระก็คือไปเที่ยวศรีพันวา เคยออกแบบให้คล้ายสระว่ายน้ำของที่นั่นก็คือมีกระจกอยู่ขอบสระว่ายน้ำ สามารถถ่ายสวยๆจากมุมได้ ส่วนหลังบ้านก็เป็นมุมผักสวนครัวของแม่ปิ่น ปลูกไว้เอาไว้ทำอาหารให้กับพ่อๆและลูกๆ แม่ปิ่นยังเคยเล่าว่าทุกคนในบ้านเนี่ยก็เป็นคนติดบ้านมากๆ ลูกๆไม่ค่อยออกไปไหน ส่วนมากก็จะคืออยู่บ้านกันนี่แหละ ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่มีความอบอุ่นมากๆค่ะ เป็นอย่างไรมาติดตามกันค่ะ